ภาพที่ติดตาคนไทยทั้งประเทศ คือสัญลักษณ์ความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของประเทศ ถูกไฟโหมทำลาย ขณะที่ฉากเบื้องหน้ามีรูปปั้นหัวคนขนาดใหญ่ สีทองอร่าม เบิกตาโพง ค่อนข้างน่ากลัว ไม่น่าเชื่อว่ารูปปั้นนี้ไม่ได้รับอันตรายจากเปลวเพลิงแม้แต่น้อย ทำให้เกิดเสียงร่ำลือถึงอาถรรพ์ต่างๆนานา The Head คือชื่อประติมากรรมชิ้นนั้น มันถูกวางณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2552 ครานั้นเซ็นทรัลเวิลด์ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม และสถานเอกอัครราชทูตอินเดีย จัดงานฉลอง 62 ปี ความสัมพันธ์การทางทูตระหว่างไทยกับอินเดีย และมีการนำ The Head มาตั้งไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเซ็นทรัลเวิลด์คือแลนด์มาร์คและงานประติมากรรมกลางกรุงเทพมหานคร ผู้รังสรรค์ The Head คือ ลาวินเดอร์ เรดดี้ ศิลปินระดับโลก ชื่อดังของชาวอินเดีย จงใจสร้างรูปปั้นนี้ เพื่อนำมาติดตั้งที่ประเทศไทยโดยเฉพาะ ถูกออกแบบเป็นรูปปั้นศีรษะผู้หญิง ประดับดอกไม้บนมวยผม และนำมาหล่อแบบให้เป็นผลงานประติมากรรมสูง 4 เมตร สร้างด้วยวัสดุบรอนซ์ทองทั้งหมด และตกแต่งด้วยสีอะคริลิก ลาวินเดอร์ เรดดี้ ใช้เวลาสร้าง The Head ถึง 6 เดือนเต็ม โดยใช้ช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญในงานประติมากรรมถึง 30 คน เขาบอกว่าต้นแบบที่ใช้ในการสร้าง The Head เป็นผู้หญิงที่สร้างจากจินตนาการ ไม่มีตัวตน และเขากำลังตามหาผู้หญิงคนนั้นอยู่เช่นกัน ในโลกไฟเบอร์มีเสียงร่ำลือถึงอาถรรพ์ของ The Head ว่าเปรียบเสมือนตุ๊กตาเสกบาล คนโบราณมักเอาไปเป็นเครื่องบวงสรวง สะเดาะเคราะห์ หรือทำขึ้นเพื่อรับเคราะห์แทนตน โดยจะใส่กระบะกาบกล้วย พร้อมทั้งเครื่องเซ่นผี และนำไปวางไว้ที่ทางสามแพร่ง หรือลอยน้ำ การนำตุ๊กตาเสกบาลไปไว้หน้าศูนย์การค้า เปรียบเสมือนนำตัวกาลีมาไว้หน้าบ้าน บางกระแสก็ว่า The Head มีหน้าละม้ายคล้ายนิรยบาล หรือผู้คุมนรก ซึ่งเกิดจากอกุศลกรรมของสัตว์นรก ตัวดำเหมือนถ่าน มีหน้าตาที่ดุดัน น่าเกรงขาม ทำหน้าที่ลงทัณฑ์สัตว์นรก โบราณเชื่อว่า นิรยบาลเป็นบริวารของท้าวพญายมราช มีอิทธิฤทธิ์มาก นิรยบาลจะนำดวงวิญญาณไปยังยมโลก เหมือนเครื่องจักรไม่มีความสัมพันธ์ ไม่มีความรู้สึกนึกคิด คอยฟังคำสั่งท้าวพญายมราชอย่างเดียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ